สวัสดีค่ะ Good morning. First part of verbs คำกริยาตอนที่หนึ่งนะคะ The verb คำกริยานะคะ คือคำที่ใช้แสดงอาการหรือการกระทำของคนสัตว์พืช สิ่งต่างๆ ที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ประธานที่เป็นคำนามคำโพนามหรือคำอื่นๆก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ She opened the door. Open นะคะ verb. He drive a car. Drive นะคะ verb นะคะ กฎขั้นต้นในการใช้ verb นะคะ กฎข้อที่หนึ่งนะคะ verb มี s ท้ายคำนะคะ เป็นกฎการสร้างประโยคอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าประโยคเป็นปัจจุบันกาลปกติ ประธานเป็นบุรุษที่สาม แล้วก็เป็นเอกพจน์ กริยาภายในประโยคต้องเติม s เช่นนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ He repair the car. เขาซ่อมรถนะคะ ประธานนะคะเป็นเอกพจน์แล้วก็เป็นบุรุษที่สาม กฎนะคะต้องมี s ที่ verb นะคะ แล้วก็กริยาก็ต้องเป็นช่องที่หนึ่งนะคะเป็นช่องปกติ สองนะคะ verb มี ed นะคะ เมื่อนะคะเวลาในประโยคหรือว่า tense ในประโยคเป็นอดีตนะคะ verb นะคะต้องเติม ed ท้ายท้ายท้าย verb นะคะ ประธานจะเป็น ทั้งเอกเอกพจน์แล้วก็ พหูพจน์นะคะ เช่นนะคะ She arrived here yesterday. เธอมาถึงที่นี่เมื่อวานนี้ ค่ะ Yesterday เป็นอดีตนะคะกริยา เติม ed ค่ะ They had worked last week. Last week เป็นอดีตนะคะ กริยาก็มี ed นะคะ ประธานเป็นทั้งพหูพจน์แล้วก็เอกพจน์นะคะ ประธานเป็นพหูพจน์นะคะ verb ไม่ต้องมี s นะคะ แล้วก็ประธานเป็น I you verb ก็ไม่ต้องมี s เหมือนกันนะคะ เช่นนะคะ I live in the house. You are at home ค่ะ I นะคะ you นะคะ หรือว่าประธานพหูพจน์ verb ไม่ต้องมี s ค่ะ verb ไม่ต้องมี s ค่ะ The verb นะคะคำกริยา มีสองชนิดใหญ่ๆด้วยกัน คือกริยาต้องการกรรม แล้วก็กริยาไม่ต้องการกรรม นะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น กริยาต้องการกรรมไม่ต้องการกรรมนะคะ กริยาตัวที่หนึ่งนะคะที่ต้องการกรรมนะคะ ก็คือ the transitive verb นะคะ สกรรมกริยา ค่ะ เป็นกรรมที่ ไม่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ ต้องมีกรรมมารองรับจึงจะมีความหมายสมบูรณ์ เช่นนะคะ They have been banned นะคะ They have been banned ban นะคะ ไม่มีความหมายในตัวเอง นะคะ ไม่รู้ว่าห้ามอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าห้ามทำอะไรนะคะ คือมีความหมายห้ามแต่ไม่ ความหมายไม่สมบูรณ์นะคะ ไม่รู้ว่าห้ามอะไรนะคะ อ่า สองนะคะ the intransitive verb นะคะ อกรรมกริยา กริยาที่ไม่ต้องการกรรมค่ะ คือกริยาที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ค่ะมีความมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง นะคะไม่มีกรรมมารองรับประโยคก็สมบูรณ์ได้ ตัวอย่างนะคะ I can swim นะคะ ฉันว่ายน้ำได้นะคะ swim นะคะ ไม่ต้องการกรรมนะคะ ฉันว่ายน้ำได้นะคะ ban นะห้ามนะคะ ไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่รู้ห้ามอะไรนะคะ อ่า verb กริยานะคะ the verb กริยานะคะ ยังแบ่งเป็นประเภทต่างๆ ประมาณ แปดประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือ the finite verb นะคะกริยาแท้นะคะ ประเภทที่สอง the non-finite verb ค่ะกริยาไม่แท้นะคะ สามนะคะ the auxiliary verb นะคะ กริยาช่วย สี่นะคะ infinitive verb กริยามีถูนำ ห้านะคะ irregular verb นะคะ กริยาไม่สม่ำเสมอ หรือว่ากริยาช่องสามนะคะ the active voice นะคะ กันตุกาลกนะคะกริยากันตุกาลก The mood นะคะกริยาสภาวะมาลา หรือ the participle หกนะคะ active active voice นะคะกริยากันตุกาลกเจ็ดนะคะ the mood the mood นะคะกริยาสภาวะมาลา หรือ the participle แปดนะคะ the gerund นะคะกริยาที่ทำมาจากคำนามทำมานำมาเป็นคำนามนะคะ โดยการเติม ing ค่ะประเภทที่หนึ่งนะคะกริยาประเภทที่หนึ่ง the finite verb นะคะกริยาแท้ หรือว่ากริยาจำกัด เป็นกริยาที่แสดงการกระทำของประธานในประโยค เช่นนะคะ She lock the door เธอล็อกประตู The girl let the child free นะคะ หญิงสาวปล่อยให้ลูกเป็นอิสระนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีทุกคนนะคะ Good morning สวัสดีนะคะ